พ่อ พ่อผู้บังเกิดเกล้า เลี้ยงพ่อพ่อ เปิดแย่งพ่อหลวงปู่เพิ่น อันนี้ก็บุญหลายไปอยู่บ้านใหม่พัฒนา เนาะ สาธุสาธุ หลวงตาไปเพิ่นก็บ่ได้ใส่เวลาโดน แต่ว่าจิตของแต่ละดวงนั้น มันพอดีพอดีหลวงตาว่า คำว่าพอดีพอดีเป็นอะไร คำว่าพอดีพอดีนั่น มันบ่ทันได้เมื่อยปานใด คันเอาโดนๆเนี่ยก็ ไหวบ่น้อเพิ่นว่า กุ้มคืนบ่น้อ พลิกซ้ายพลิกขวาย่างไปย่างมามานั่ง นั่งไปนั่งมาก็ลุกไปย่าง จังสินะ เนาะ หลวงตาว่านั่น แต่ว่าอันนี้ชั่วโมงกับสิบเก้านาที สวดให้จบวันนี้พอสุดท้ายบารมี สามสิบทัศน์สวดพร้อมกันไปเลยดังๆหลวงตาว่าเนี่ยโอ้ยบุญพิเศษดีๆนะ อย่าลืมนิพพานะปัจจโยโหตุทุกเทื่อ ทุกเทื่อ คันผู้ใดทำบุญแต่ละเทื่อละเทื่อนิพพานะปัจจโยโหตุ ก็เป็นอันว่า ครบวงจรของบุญ กามาวจรบุญรูปาวจรบุญอรูปาวจรบุญและโลกุตระบุญ ก็จะนำเด้อ ส่วนวันที่สิบแปด สิบแปดฉันเศร้าแล้วไปปล่อยป่าเด้อ ห้าหมื่นกว่าตัว ตัวละบาทตัวละบาทขั้นเอาหาหมื่นมาจากเมื่อไหร่ อยู่ทางอำนาจ ส่วนผู้นี้ ร่วมกับ แม่เพชรบนน้องยังว่า แต่เพิ่นบอกว่าหลวงตาฟังแต่แรกๆคน แต่เพิ่นบ่ได้มาเรียนหนังสืออยู่เพิ่นว่าเรียนของภาคภาวนา อันนี้หลวงตาเลยให้พ่อพาหลวงพ่อพาเพิ่นสั่งทั้ง เจ้าประทานอยู่อำนาจเท่านี้ก็เลยว่าคันเอาหาหมื่น ก็ที่ได้โตละหนึ่งบาทหลวงตาว่าเออเอาหาหมื่นนั่นแหละว่าท่านหลวงตาว่า เนาะ ปล่อยคนละร้อยก็ได้ร้อยปีคุณเด้ หลวงตาว่า เดี๋ยววันที่สิบแปดชั้นสามแล้วก็ไปปล่อยป่าซะก่อน กลับมาก็ฉันเพลฉันเพลแล้วก็ คอยดำเนินการต่อไปตามลำดับจะฟังมหาภูพันธ์ผู้กอบบัญชีแจงให้ฟัง อีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่เวลาสมโภชเด้อผู้ใดสวดได้ ก็สวดน้ำกันดังๆตั้งสติไว้ที่ขากันไก่ สติเกิดยามใดบุญเกิดยามนั้น นั่งอยู่ก็ตามยางอยู่ก็ตามพี่กิ้งอยู่ก็ตามติงหนอติงหนอขยับตัวหนอ บุญเกิดตลอด อันนี้เรื่องบุญพิเศษ <coughs> คันเราสวดได้ก็สวดเฮาเอาสติมานี่ที่ปากเฮานี่ขากันไก่ของเฮาอ่าน้ำปากน้ำ นิสังสยังโส โน ภะคะวาทานปารมีสัมปันโนนิ สังสยังโส โน ภะคะวาทานปรมัตถปารมี สัมปันโนนิสังสยังโส โน ภะคะวา สวดดังๆเด้อ อันอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวลาสวดนี่พยายาม เด้อครูบาอาจารย์พาสวด สวดบาลีหันจัก ตามสมควรจักหน่อยหลวงตาอยากให้เน้นเรื่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และบารมีสามสิบทัศและคาถา ที่เราเคยสวดมนต์บทพิเศษนะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนัง เป็นต้น ญาติโยมที่ได้สวดนำ แม่ชีก็ที่สวดสบายหลวงตาว่าสวดดังๆเลย เด้ออันนี้จะขอ ปารภให้ทราบ เอา บ่ายโมงแล้ว เอาหลวงตาเบิ่งให้คือว่าได้หอด โอ้ยเอาทิ้งไม่ใช่หรอก หลวงตาไปเบิ่งตัวหันแหมว่าได้เที่ยงจัง
มันตายแล้ว
โอ้บ่ายโมงบ่ายอ้าวนิมนต์นะครับนั่งเข้าประจำที่ เอาครูบาอาจารย์ทุกรูปนิมนต์ทั้งพิสาขนา พี่ นั่งอ้อมอยู่กัน เอาม้วนม้วนม้วนผู้สะดวกเว้นไปแต่หลวงปู่บ่สะดวกกัน เรื่องทำวัดสวดมนต์นะ สวดน้ำกันโหลดขันมองได้ได้สวดมองสะดวกสะดวกเด้อ บารมีสามสิบทัศก็ดี และก็นะโมเมสัพพุทธานังก็ดี เป็นต้น จังสีนะ หลวงตาว่าให้มันเป็นบุญเป็นกุศลแก่เบิดทุกฝ่ายเอานิมนต์พระนั้น ผู้ใดสะดวกนิมนต์มานั่งทั้งปีเด้อ ครับธรรมดาพระนั่งอ้อมเนี่ย ครับนั่งอ้อมท่าน เพื่อที่ให้ เป็นบุญเป็นกุศลขนาด นะนิมนต์นั่งลงนั่งอ้อมลง อยู่ไกลมันบ่ขาดขึ้นอยู่ไกล เออ ประธานของพวกเขานี่แหละเด้อ อย่างที่นะ เออ อันนี้มันเรียกว่าพิเศษ เด้อ บ่โดนดอก เออ เอา นั่งเก้าอี้มันจะสะดวกเนาะ ไม่ได้พลิกหลายไม่ได้ปวดแขนปวดขา อ่านิมนต์นะครับ เลยเวลาไปแล้วหลวงตาไม่ได้ลงทั้งนี้ แม่จะบอกแค่นี้ นะ แม่ โอ้ ว่าจะแล้วหลวงตาไม่เป็นทั้งนี้เลย อ้าวได้เวลาสมควร ครูบาอาจารย์นิมนต์เด้อ อันนี้หลวงตานิมนต์ไหน วัดบ้านเก่าบ่อของเราเด้อเว้นจำเป็น แต่ไม่จำเป็นก็พร้อมเพรียงกันที่อุโบสถการเปลี่ยนเด้อ ก็ญาติโยมก็มาตามสมควรแล้ว ผู้มีบุญเนาะ แม่ชีแม่อะไรต่างๆก็ขึ้นมา พ่อพานก็มาแล้วจากนี้ไปก็มอบให้ พระอาจารย์มหาภูพันธ์ ดำเนินการต่อไปเด้อ
ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ เตรียมถวาย และเจริญพรกำหนดการให้ได้รับทราบ ในเมื่อความพรั่งพร้อม ได้เกิดขึ้น ก็จะได้ เจริญพร คณะญาติโยมพ่อวิชัย อุลาลักษ์ อาจารย์พยอมพุทธกิจ อาจารย์อันติชาภาคสุโภ ทั้งสามท่านได้ จุดธูปเทียน บูชาฤกษ์ด้านหน้าโต๊ะเครื่องสังเวย ประกอบพิธีบวงสรวงโดยพ่อพราหมณ์วินัยศรีนวล จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล จากนั้นพระคุณหลวงตาก็จะได้จุดเทียนชัย เทียนมงคลมหามงคลเทียนอริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปดนวโรกุตตรธรรม ตามลำดับพระมหานาคทั้งสี่รูปสวดคาถาพุทธาภิเษก ดับเทียนชัยถวายต้นบุญเพื่อร่วมสร้างสมเด็จพระพุทธโคดม พระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรกล่าวสัมโมทนียกถา กรวดน้ำรับพร กราบพระรัตนตรัยก็เป็นเสร็จพิธีโอกาสนี้พร้อมแล้วต่อไปขอเจริญพรคุณพ่อวิชัยอาจารย์พุทธพยอมพุทธกินคุณครูอันติชาภาคสุโภที่โต๊ะบวงสรวงขอเจริญพร
เวลา